ก่อนจะดูคลิป อย่าลืมกดติดตามช่องสิบทิศด้วยนะคะ
ตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ทีละคน ทุกคนในครอบครัวโจต่างพากันมองหม่านเป่าด้วยสายตาตกตะลึงทีละคน ในท้ายที่สุดเหล่าโจผู้เป็นพ่อผู้มีประสบการณ์อยู่บ้างก็ทดลองบีบมือของหม่านเป่าดู เมื่อรู้ว่าหม่านเป่าจะเจ็บหลังจากเขาบีบเขาก็ไม่ได้ออกแรงมากเกินไปก่อนที่จะพูดขึ้นอย่างสงสัยว่า หักแล้วมั้งเจ้าไปล้มอีท่าไหนล่ะเนี่ย หม่านเป่าแบะปากนึกอยู่พักหนึ่งแล้วก็พูดว่าจำอะไรไม่ได้ ข้าแค่ร่วงลงมาดังปักเอง แล้วไม่เจ็บก้นเหรอ เอาหน้าคว่ำทับอยู่บนมือจะไปเจ็บก้นได้ยังไงกันล่ะพ่อ เรื่องนี้หม่านเป่ายังพอจำได้อยู่นะ เหล่าโจผู้เป็นพ่อชักไม่แน่ใจจึงกล่าวขึ้นว่า ไปหาหมอที่หมู่บ้านต้าหลีหน่อยดีกว่ามั้ง อย่างไรก็ตามตอนนี้ยังไม่ทันมืด ดังนั้นถ้าเดินเร็วขึ้นหน่อยก็น่าจะกลับมาได้ในคืนนี้ ถ้าหากมือหักก็ไม่ต้องกลับแล้วให้ค้างคืนที่บ้านของฟางซื่อสะใภ้สี่เสียเลย ดังนั้นเหล่าโจผู้เป็นพ่อจึงมองไปที่โจซื่อหลางลูกชายคนที่สี่และพูดขึ้นว่า ไม่ใช่ว่าเจ้าก็หกล้มด้วยเหรอ พาน้องสาวไปหาหมอด้วยกันเถอะ หวังว่าจะไม่เป็นอะไรมากนะ โจซื่อหลางพี่ชายสี่ไม่ได้คัดค้านใดๆเลยและเขาก็เอื้อมมือออกไปหาแม่เพื่อขอเงินอย่างเดียว เฉียนซื่อเข้าไปในบ้านเพื่อนำเงินมาให้เขาและพูดว่า พาสะใภ้สีไปด้วยกัน ถ้าจำเป็นต้องพักค้างคืนแน่นอนว่าควรพาสะใภ้ไปด้วยกันดีกว่า โจซื่อหลางพี่ชายสี่ก็ยิ่งมีความสุขมากขึ้นปล่อยให้ฟางซื่อสะใภ้สี่เก็บของและพาหม่านเป่าออกไป เขาเดินกระโผลกกระเพลกอย่างช้าๆ เห็นได้ชัดว่าตั้งใจจะค้างคืน หม่านเป่าเหลือบมองที่ก้นของพี่ชายสีและพยักหน้าอย่างเข้าใจ ตอนนี้มือของนางห้อยลงก็ไม่เจ็บเท่าไหร่แล้ว หม่านเป่าแอบถามเคอเคอในใจว่า มือข้าหักจริงๆเหรอ สุขภาพร่างกายของ host ยังคงสำคัญมาก เคอเคอไม่สามารถสแกนร่างกายให้คนอื่นได้ แต่การสแกนร่างกายของ host นั้น มันสามารถชดเชยคะแนนการใช้พลังงานด้วยระบบหลักได้ มันจึงสแกนร่างกายของหม่านเป่าทันที สักพักมันก็พูดขึ้นว่า ไม่หัก เมื่อหม่านเป่าได้ยินเช่นนั้นนางก็ดีใจมาก จึงสะบัดมือออกและก้าวเดินป้าบๆนำหน้าโจซื่อหลางพี่ชายสี่อยู่ครึ่งหนึ่งอย่างมีพลัง โจซื่อหลางพี่ชายสี่เห็นดังนั้นก็ตกตะลึงจังงังและอดไม่ได้ที่จะหันไปพูดกับฟางซื่อสะใภ้สี่ว่า นั่นไม่ใช่ว่านางหลอกพวกเราว่าเจ็บอยู่ใช่หรือไม่ เดินแกว่งมือไปมาแบบนั้นมันดูเหมือนคนกระดูกหักตรงไหน ฝางซื่อสะใภ้สี่ชำเลืองมองตอบกลับมาแล้วพูดขึ้นว่า คิดว่าทุกคนจะเป็นเหมือนกับเจ้าหรือ เฉียนซื่อผู้เป็นแม่ที่รออยู่บ้านรู้สึกกังวลใจนิดหน่อย ในขณะที่เหล่าโจผู้เป็นพ่อเพียงเทน้ำลงในชามแล้วนั่งดื่มในลานบ้านอย่างช้าๆ เฉียนซื่อผู้เป็นแม่ไม่ได้กลับเข้าห้อง นางนั่งลงข้างเหล่าโจผู้เป็นสามีในลานบ้านแล้วถามขึ้นว่า มือของหม่านเป่าจะหักจริงๆหรือ น่าจะเป็นข้อมือเคลื่อน ให้เจ้าสีพาไปหาหมอชรา ให้หมอชราช่วยยืดออกก็น่าจะปล่อยให้หายเองได้ เขายังมีประสบการณ์เรื่องนี้อยู่บ้าง ส่วนการบอกว่ามือหักแล้วนั้นก็เป็นแค่อยากให้หม่านเป่ารู้สึกกลัวและระมัดระวังตัวขึ้นมาบ้าง ไม่อย่างนั้นเกรงว่านางจะนิสัยหยาบกระด้างตึงตังอยู่เสมอ และไม่รู้ถึงความหนักหนาสาหัสในวันข้างหน้า ถึงขั้นตกลงมาจากเตียงแล้วข้อมือเคลื่อนได้นี่ก็ เหล่าโจผู้เป็นพ่อขมวดคิ้วและพูดว่า หม่านเป่าก็สนมากเหมือนกันนะนั่นนะ มีใครไม่เคยตกจากเตียงกันบ้าง แต่ตกลงมาแล้วข้อมือเคลื่อนนี่จะมีสักกี่คนกัน หลังจากได้ยินสิ่งที่สามีพูดขึ้นอย่างหนักแน่น นางก็รู้ว่าเขามีความมั่นใจในอาการของหม่านเป่า เฉียนซื่อผู้เป็นแม่รู้สึกสบายใจขึ้น หมู่บ้านต้าหลีอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านชีหลี ทั้งสามคนนำของมาเพียงเล็กน้อยและเดินกันอย่างรวดเร็วและหนทางสะดวก แต่ถึงอย่างนั้นกว่าพวกเขาจะไปถึงก็ยังเลยระยะเวลาสองเค่อกว่าไปแล้ว พวกเขาไม่ได้ไปบ้านของครอบครัวฟางทันที แต่ไปพบหมอชราโดยตรง แม้ว่าประตูบ้านของหมอชราจะเปิดอยู่ แต่เขาเลิกตรวจคนไข้ไปแล้ว นี่มันหลังเวลาอาหารเย็นไปนานแล้ว และทุกคนสามารถเข้านอนได้หลังจากอาบน้ำเสร็จ แต่เมื่อคนไข้มาถึงหน้าประตูก็ยังคงต้องตรวจอาการให้อยู่ ไม่เพียงแต่หมอชราในชนบทอย่างเขาเท่านั้น แม้แต่หมอในเมืองมณฑลหรือแม้แต่หมอในร้านขายยาของเมืองภูมิภาค ก็จะไม่ขับไล่ผู้ป่วยออกไป เว้นแต่พวกเขาจะเจอผู้ป่วยที่ไร้ทางรอดและกำลังจะตาย หมอชราจึงรีบลุกจากลานบ้านไปที่ห้องโถงด้านหน้า เมื่อเห็นคนสามคนเดินเข้ามา เขาก็เหลือบมองหม่านเป่าโดยไม่รู้ตัว เมื่อเห็นว่านางไม่ได้ป่วย จากนั้นเขาก็มองไปที่ชายหนุ่มที่เดินกระโผกกระเพกแล้วถามขึ้นว่า หกล้มมาหรือ โจซื่อหลางพี่ชายสี่ตกตะลึงครู่หนึ่งแล้วตอบกลับอย่างรวดเร็ว แต่กลับดันหม่านเป่าไปข้างหน้า ใช่ แต่ไม่ใช่ข้าที่หาหมอ เป็นน้องสาวของข้าต่างหาก ท่านหมอช่วยตรวจดูได้ไหมว่ามือของนางหักหรือเปล่า หมอชราอดไม่ได้ที่จะโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย เจ้าก็หกล้มด้วยหรือ หม่านเป่าเหยียดมือขวาของตนเองออกมาและพูดว่า ข้าแค่ตกจากเตียงแล้วกดทับมือเอาไว้ หมอชราเหยียดหลังนั่งตัวตรง จับข้อมือของนางและพูดด้วยรอยยิ้มขบขันว่า แค่ตกจากเตียงจะทำมือหักได้อย่างไร เขาจับจับแตะแตะตรวจข้อมือของหม่านเป่าและถามคำถามสองสามข้อ สุดท้ายก็ยิ้มแล้วพูดว่า ไม่หักหรอก แค่ข้อมือเคลื่อนนิดหน่อย เดี๋ยวข้าจะแก้ไขให้ถูกต้อง พูดจบเขาก็จับมือหม่านเป่าและมันก็เรียบร้อยได้ด้วยการคลิกเพียงครั้งเดียว จากนั้นเขาก็หยิบเอาขวดเหล้าสมุนไพรจากตู้ยาออกมา นี่เอามันกลับไปนวดวันละสองครั้งเป็นเวลาสองวันก็จะหายดีแล้ว หม่านเป่าบิดข้อมือไปมาพบว่าไม่ปวดเหมือนครั้งก่อนแล้ว แต่ก็ยังเจ็บอยู่นิดหน่อย หมอชราไม่ได้ให้ความสนใจกับมันมากนัก เขาไม่ใช่หมอที่มีพลังเก่งกาจเป็นพิเศษ เขาจะจัดตำแหน่งแขนที่เคลื่อนให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมด้วยการคลิกเพียงครั้งเดียวได้อย่างไร หมอชรานวดเหล้ายาบนข้อมือของหม่านเป่าหนึ่งครั้ง แล้วส่งยาที่เหลือให้โจซื่อหลางพี่ชายสี่และในที่สุดก็จ้องมาที่เขา โจซื่อหลางพี่ชายสี่ถามเสียงต่ำ ท่านหมอค่ารักษาน้องสาวข้าเท่าไหร่ ถ้ามันแพงเกินไปเขาจะไม่ตรวจรักษาแล้ว หมอชรารับคำและกล่าวว่า น้องสาวคนเล็กของเจ้าเป็นคนไข้ประจำ ข้าคิดแค่ค่ายาที่จ่ายให้กับนางแค่สามสิบเวินเท่านั้น โจซื่อหลางพี่ชายสี่แตะเอวของเขาแล้วพูดว่า ข้าหกล้มลงและเจ็บก้น เอวก็เจ็บด้วย หมอชราพาโจซื่อหลางไปที่ห้องชั้นในเพื่อตรวจอาการ และหลังจากนั้นไม่นานเขาก็พบกับการจ้องมองของหม่านเป่า เขาพูดช้าๆขึ้นว่า ไม่เป็นไร มันไม่หักหรือบิดเบี้ยว แค่ฟกช้ำนิดหน่อย พักสักสองวันและถูเหล้ายาบ่อยๆก็พอ หมอชราพูดต่ออีกว่า เอาเหล้าสมุนไพรอีกขวดหรือไม่ โจซื่อหลางพี่ชายสี่รีบแต่งตัวในห้องชั้นในและรีบออกไปโดยกล่าวว่า ไม่ไม่ข้าจะใช้เหล้ายาที่เหลือของหม่านเป่าก็ได้ และที่บ้านข้ายังมีเหล้ายาเหลืออยู่อีกด้วย ตกลง งั้นข้าตรวจรักษาเป็นเงินห้าเหวิน โจซื่อหลางมีความสุข แต่เขาไม่ได้จ่ายเงินในทันที แต่ดึงฟางซื่อสะใภ้สี่ไปข้างหน้าและพูดด้วยรอยยิ้มว่า ท่านหมอช่วยตรวจอาการของภรรยาข้าด้วย หมอชราไม่สามารถซ่อนความประหลาดใจของเขาได้ในขณะนี้ มองขึ้นและลงที่ฟางซื่อสะใภ้สี่ชั่วครู่หนึ่งแล้วถามขึ้นว่า เจ้าก็หกล้มด้วยหรือ มันเจ็บที่ไหน ใบหน้าของฟางซื่อสะใภ้สี่แดงก่ำ ดูท่านหมอพูดเข้าสิ ผู้คนจะมาพบหมอเมื่อร่างกายบาดเจ็บได้อย่างไร โจซื่อหลางพี่ชายสี่กล่าวยิ้มยิ้ม ข้าจะให้ท่านหมอช่วยตรวจดูว่าภรรยาของข้าตั้งครรภ์หรือเปล่า หมอชราคำนวณบางอย่างแล้วพบว่าฟางซื่อแต่งงานได้สองเดือนแล้วจึงยื่นมือออกไปแล้วพูดว่า นั่งลงให้ข้าดูหน่อย ฟางซื่อสะใภ้สี่รีบนั่งลงให้หมอชราจับชีพจร หมอชราหลับตาลงครึ่งหนึ่งแล้ววางมือทาบบนมือของฟางซื่อสะใภ้สี่เบาๆ หลังจากนั้นไม่นานเขาก็เปลี่ยนมือและสัมผัสมันอยู่ครู่หนึ่ง หมอชราชักมือกลับแล้วพูดว่า มันเหมือนกับชีพจรลื่นเล็กน้อย แต่วันยังไม่นานพอ กลับไปดูแลตัวเองหน่อย แล้วรออีกหนึ่งเดือนค่อยกลับมาตรวจอีกครั้ง แต่เจ้าควรใส่ใจกับชีวิตประจำวันของเจ้าให้มากขึ้น อย่าทำงานหนักโดยเฉพาะขนน้ำและขนข้าวสาลี โจซื่อหลางพี่ชายสี่กล่าวว่า ดูที่ท่านหมอพูดเข้า ครอบครัวของข้าจะให้ภรรยาไปขนน้ำและขนข้าวสาลีได้อย่างไร หมอชราเพียงยิ้มเล็กน้อย ในชนบทผู้หญิงเป็นกำลังหลักในการขนน้ำ ตรงกันข้ามผู้ชายมีอำนาจมากกว่านั้นมักไม่ค่อยขนน้ำ เพราะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องหน้าตา มีเพียงไม่กี่ครอบครัวเช่นตระกูลโจของเหล่าโจกับเฉียนซื่อเท่านั้น ที่กำหนดให้ผู้ชายเป็นคนไปขนน้ำกลับมา
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ นิยายทุกเรื่องที่เอามาอ่านลงในช่องสิบทิศ เราได้ทำการขออนุญาตผู้เขียนหรือผู้แปลแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ